สวัสดีทุกคนแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม
The baby เออเรียกย่อๆว่ากูเกมกุมารทองเด็กเฮียนั่นแหละ
เกมนี้ก็เป็นเกมแนวน่ารักใสๆที่ทุกคนเล่นได้ ทุกคนก็ลองมาเล่นดูนะ เปิดเกมมาก็จะอยู่ในบ้านโง่ๆหลังหนึ่งพร้อมกับกุญแจสีทอง แล้วก็เด็กเฮีย ดูหน้ามันดิ อ้าวเด็กเฮียอ่ะเอาเป็นว่าเราจะตั้งชื่อมันว่าไอ้กุมารทองแล้วแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปไขชั้นสองของบ้านเดี๋ยวเราจะไขชั้นนี้ อ้อถูกด้วยอ้าวดูนั่นสิ
อาวาหนึ่งเรียกว่าสองช่วยพวกเราด้วยขณะนี้ดาวไซย่ากำลังถูกทำลายใครได้ยินสายช่วยรับทราบสายด้วยดาวไซย่ากำลังจะถูกทำลายแล้วช่วยพวกเราด้วย
อ่ะน่ารำคาญเกินไปเราไม่ต้องไปฟังมันแล้วกันเราออกจากห้องดีกว่าบนโลกใบนี้มีปัญหานับล้านปัญหาที่มากกว่าดาวไซย่าโดนทำลายหนึ่งในนั้นก็คือการให้นมลูก
เอาชิดใครปิดไฟเนี่ย
อ่ะฉันมั่นใจนะว่าเดือนนี้ฉันจ่ายค่าไฟแล้วเอ้า
ก็แค่เปิดไฟมาไม่เห็นจะลำบากเลยเนี่ย
บางทีคนทำงานในกระทรวงไฟฟ้าคงจะนั่งแดกชาเขียวกันอยู่เลยไม่ค่อยได้จะใส่ใจเรื่องไฟฟ้าสักเท่าไหร่เอาดูนั่นสิเด็กเฮียไอ้เจ้าเด็กโง่แดกนมเข้าไปซะก็มีอะไรจะบอกเจ้าแน่เด็กเฮียเวลาแกแดกนมหน้าแกอุบาทมากตายซะเอ้ยชิมันร้องไห้เดี๋ยวมันฟ้องแม่มันแน่เลยหุบปากเดี๋ยวนี้ไอ้กุมารทองหน้าขนคนบาปหนา เดี๋ยวแม่แกมากูจะโดนตีตูดเอา
เออเงียบปากได้สักที
ตอนนี้เราประสบปัญหาก็คือไอ้กุมารทองหน้าโง่มันขี้แตกเราต้องเอาแพมเพิร์สมาเปลี่ยน
เอาชิด
อ้าวดูนั่นสิแพมเพิร์สลอยได้ผมว่าผมน่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องมนุษย์ต่างดาวหน้าโง่ได้แล้วแหละไอเด็กนี่ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่เลยอ่าแทนที่จะให้เปลี่ยนแพมเพิร์สดีๆต้องให้กูมาเล่นซ่อนแอบจ้าทิงจากับมึงอีก ไอเด็กหน้าโง่เดี๋ยวเราจะมาเดินตามหากันว่าแพมเพิร์สมันไปแอบอยู่ที่ไหนห้องนี้หรือเปล่าเออไม่มี งั้นน่าจะเป็นห้องนอนสินะอู้เราต้องเปิดประตูอือไม่มี เออไม่มี อ้าวแพมเพิร์สเจ้าไปอยู่ที่ไหน เฮ้ยโอ้ shit โอ้โอ้นั่นไงแพมเพิร์ส อ้าวแพมเพิร์สจะมาแอบอยู่ที่นี่เองแกไม่ต้องวิ่งหนีฉันเข้าใจว่าการไปประกบอยู่ที่หน้าไข่ของกุมารทองหน้าโง่มันเหม็นมากแต่แกก็ต้องไปประกบนั่นแหละใครสั่งให้แกเกิดมาเป็นแพมเพิร์สเอง
ไม่ไม่กูจะไม่มีวันไปอยู่ที่ตูดไอเด็กโง่นี่แน่นอนไม่ ไม่อย่านะอย่ายัดเยียดกูอย่ายัดเยียดตูดใส่กูอ้า
ทำตามหน้าที่แกไปซะอย่าเรื่องมาก เอ้า นี่แกจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมไอเด็กเหี้ยเมื่อกี้กูต้องตกใจใช่ไหมงั้นเอาใหม่ <gasps> อ่ามันตกใจมากเลยเด็กเหี้ยสามารถหายตัวได้ไอ้กุมารทองหน้าโง่ตกบันไดไปซะนี่อ่าไอ้กุมารทองตกบันไดเหยียบซ้ำด้วยเนี่ยอย่าทำตัวดื้อและซนเกินไปอย่าทำตัวเป็นคนใจบาปเพราะเดี๋ยวแม่แกจะตีตูดแกเหมือนที่เอาไม้มายมตีตูดกูเมื่อวานเข้าใจไหมไอ้กุมารทองเด็กเหี้ยบาปหนาว่าจะพิกลพิการนอนไปซะนี่หลับฝันดีนะลูกพ่อแล้วก็ท่องไว้ลึกๆว่าอย่าทำบาปเอออย่าทำตัวเหมือนเด็กทะลุถุงยางมาเกิดแต่ความจริงแกก็ทะลุถุงยางมาเกิดนั่นแหละ
เอ๊ะพูดไปเรื่องก็เศร้าถ้าวันนั้นข้าไม่เมากัญชาข้าคงจะไม่มีไอเด็กเหี้ยนี่เกิดขึ้นมาแน่นอน
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะพอกันไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม
แล้วก็จะมีซีรีส์แบบนี้ใหม่มาเรื่อยๆเลยนะ ก็ฝากดูกันไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ถ้ายอดวิววันนี้ดีก็จะทำเรื่องผีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย บ๊ายบาย
อ่าแล้วจำเอาไว้นะทุกคนเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็อย่าทำบาปเหมือนไอเด็กเฮียเมื่อกี้ มันไม่ดีเลย
เพราะมันทำให้กูกลัว